สวัสดีครับผม พบกับผมไก่นาหากินครับผม คลิปนี้ผมก็มาจะมาก้านแมงจีนายครับผม นี่ไงครับ นี่เห็นไหมครับผม มากับเชฟบอสนะครับผม แล้วก็เซียนหลิวนะครับผม ไปครับผม
นะครับ
ทีละบะ เซียนหลิวได้กี่ตัวแล้วครับนี่
ห้าหกตัวครับ
ห้าหกตัวแล้วครับ บวกกันก็เป็นกี่ตัวแล้วครับนี่ 5 กับ 6 นะครับผม เราก็ไปหาเชฟบอสนะครับผม โอ้ ลงรูนะครับนี่ หาเชฟบอสนะครับผม ได้กี่ตัวเนาะเชฟบอสนี่
ได้หลายแล้วครับ สวัสดีครับ มาพบกับเชฟบอสนะครับ
หมายคือแก่เสือนี่
มันฮ้อนนะครับ ฮ้อนเอาครับ
บ่ซะ ฮ้อน เพิ่นฮ้อน โอ้ มีการฮ้อนอีก
นะครับ มื้อนี้เราก็จะไปก้านแมงนะครับ
โอ้ เกงขาสั้นปานขี้ยาเนาะนี่ <laughs> เซียนหลิวได้กี่ตัวแล้วนี่ โอ้ ใกล้จะพอคั่วแล้วนี่
10 ปลายครับ
10 ปลาย ที่เหลือเด้ บ่ฮอดเงา
ครับ
โอ้ย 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 คือตาม เป็นตาตามหลังเว้ย เนี่ยตามหลังนะครับ โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง อากาศมื้อนี้ เอ้า ผมได้นุ่งเสื้อแขนยาวนี่ก็เหงื่อหยาดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้พี่น้อง เอ้าแท้ครับผม ฝนสิตกบ่ คือเอ้า เอ้าฝนหรือเอ้าหยังเด้พี่น้อง โพนนี่มีนกบ่ โพนนี่นก สงสัยหนู หนูบ่กินหมากสมพอบ่เนาะ
นี่ก็บ่ได้ ไม้ไล่ฟาด
<laughs>
เนี่ยบอดขึ้นล่ะ คือบ่บอดขึ้น โอ้ย แล่นด้านหน้าก็มีบัดนี้
โอ้ บ่มีน้ำบ่ครับ แถวนี้อยากโดดน้ำนะครับ ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย คุณแล้วเห็นแต่น้ำกระบอกควายไป จะพาไปดู น้ำกระบอกควายไปโดดน้ำ ขึ้นบ่ เฮ้ย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เออ
โอ้ ได้เสย ลงหูขี้แง มันจะเกินหาหน้าเนาะ
ว้าย เฮ้ย ว้าย
นี่เจออีกตัวครับผม ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่ครับ ปูนี่นะครับ มันออกมาครับผม ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ปูตัวใหญ่พี่น้อง มันออกมา เห็นไงเอามาปูนี่เอามาปูนี่
เอาอยู่ครับ
ฮะ เอาไปยังเอาเข้าโอ้ยเอาเข้ามันกัดมันอัด
เอาไป ลิ้น
บ่ นึกว่า
เอาไป
นึกว่าจะกินเลยกินตำหุ่ง เสียปะโทเลยฮะ นี่บ่ เสียปะโทเลยฮะไปกัน
นี่มึงบ่เสียงนะซ้อมไว้ครับ
ซ้อมไว้ <laughs> เนี่ยเนาะมีการซ้อมกับบูเนียมืออีก
บ่ต้องซ้อมมาจริงรถบ่เอ้ย
โอ้จิโร่ตัวใหญ่เลยนี่ นี่ จิโร่ครับผม จิโร่นะครับผมนี่พี่น้อง จิปุ่ง เข้าขวด <laughs> อยากรู้
โอ้ยย่างไปย่างมา
ฮะ
ถอดเสื้อมันร้อน
ลูกได้ครับผม
เก็บตรงไง
ใกล้มาท่า
เฮียนะบ่ โอ้โหเฮียขึ้น
มีไหมเนี่ย
ฮะ หูใดหูใด
นี่เดี๋ยว
หูใด
เอ้า หูนี่บ่ ที่บ่ขึ้น
มีขึ้นมีขึ้นมีขึ้น
บ่ขึ้นนะครับ
ขึ้นแล้ว โอ้ร้อนพี่น้องเอ้ย หาการจีนาย นี่เสียงมันฮ้องพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมหนึ่งตัว นี่ไง เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับนี่ หนึ่งตัวครับผมนี่ หาการแถวทุ่งไห่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ตัวที่สองพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองครับผม เซฟบอสกับ เซียนหลิวไม่พูดนะครับ สงสัยจะเอาฮุบเอาผู้เดียวครับพี่น้อง บ่ปากบ่ติงว่ามีหรือบ่มีครับผม ไม่มีไผโอเลยครับ สงสัยลักเอาผู้เดียวมั้งนี่ เจนจีนาย นี่ครับดูครับ ก้มเอาอยู่ครับนะ เอาแต่ลงหูลงหูครับผม บ่อยากเชื่อปานใดเนาะครับพี่น้อง สงสัยลักฮุบเอาผู้เดียว เฮ้อ อันนี้ก็ว่าไปแล้ว เขาบ่ปากบ่ติงเฮายังบ่หาบ่เห็นอยู่ โอ้ ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับ
นี่สาย น้อยเดียวเอง ง่ายอยู่บ่นี่ หรือว่ายาก เมื่อยอยู่บ่
บ่
บ่ ดีกว่าไปซื้อเขากินแม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้มาหาอยู่แถวตลาดบ้านเฮา ท่งนา <laughs> มันจั่งแซ่บ ก้านเองกิน ก้านเองกินเอง เฮ็ดกินเองแซ่บ แม่นบ่
แม่นครับ
เออ ก้านเอง ใส่ขี้คั่วเองเลย อยากเค็มอยากจางก็ใส่เข้าไป โอ้ย ขุบ โอ้โห พิลึก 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 ขี้แตกเลย โอ้ย ลงมือนักไปหน่อย ขี้จีนายแตกเลย
ย่านขุบบ่ทันครับ
โอ้ ย่านขุบบ่ทัน ฟ้าว ย่านขุบญาติบ่ <laughs> ครับพี่น้อง เขียดนาบ้านผมครับพี่น้อง ครับนี่ครับ เขียดนาครับผม ครับ หมูป้าบอยู่ในขี้ดินครับผมพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เขียดนาครับผม ใส่ใส่
มาครับ มาเบิ่งกบครับ
ฮัลโหล โอ้ย ขี้ข้างคาก ขี้กระตูนี่เร็ว พูน ดองขยอยขยอยพี่น้อง โอ้ย ขี้ข้างคาก ขี้กระตู อุไรเทวีครับว่ะ <laughs> ว่าไป สันวะ อันนี้ก็คือพวกผมมาพากันมาก้านอยู่แถวท่งนาครับพี่น้อง แถวเย็นๆ อากาศมันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ตะเว็นลำก็ฮ้อนพี่น้อง มาหาเลาะก้านจีนาย เชฟบอส ได้จิ้งหรีดไปจะเอาไปทำอะไรกิน
ไปทอดครับ
บ่ จัดไป อย่าให้เสีย โอ้ เอาบ่หลายพี่น้อง พอดีมาสามคนรวมกัน พอดีคั่วพี่น้อง พอดีคั่วแล้ววะ เออ โอ้ หลายอยู่ ของเซียนดิว พอดีสามคนมารวมกันพอดีคั่วพี่น้อง โอ้ ดีกว่าไปซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อแบบ การซื้อแถว เอาท่งไฮ่ท่งนาเฮาดีกว่าพี่น้อง โอ้ หากินแบบจะยาก มันยังแซ่บพี่น้องเอ้ย หากินง่ายหลายมันกินบ่แซ่บ แม่นบ่ เชฟบอส เชฟบอสทำให้กินบ่
ครับ
ฮะ เดี๋ยวจะทำให้กินนะครับผม เอ้า วันนี้ได้กินฝีมือเชฟบอสเรา อ้อ จัดไปอย่าให้เสียครับผม จัดไปอย่าให้เสีย เสียขี้
ใส่ขี้วะครับ
คอหักคอกุดเลย อ้าวเขาใส่ก็ได้วะ เย้ ที่จริงมันเขาก็ต้องเอา
ไข่
ฮะ
ไข่
เอาไข่ออกมา นี่ไงครับ ขี้เพียมันครับผม เขียวๆ ใส่คือก้อยเนื้อนะ ขี้เพียมัน
โอ้ ปวดครับ มันกัดมือเมื่อกี้
เออ ปวดอีก
เป็นห้อยแข้วเลย
ไหนเลย
โอ้
ใส่ออกคัก ใส่ออกคัก มันนะครับนี่ โอ้ มันเหลือ ตัวนี้ ไข่มันครับพี่น้อง โอ้โห ครับ ไข่ โอ้ เหลืองเลย ไข่ ขณะนี้เสี่ยบอสกำลัง
48 บอสเอ้ย
ดังไฟคั่วแมงจิ้งหรีดนะครับผม แมงจีนายครับผม ขมักเขม้นนะครับ หน้าตาเคร่งเครียด ซีเรียสมากเลย เชฟบอส โอ้โห อย่า โอ้ โอ้ หาลงทาง โอ้ ขณะนี้เชฟบอสกำลังทำหน้าตาขมักเขม้นนะครับพี่น้อง ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะติดหรือไม่ติดไฟนะครับผม
ติดครับ
เออ ติดบ่ซะ จัดไปอย่าให้เสีย อันนี้เชฟบอสกำลังทาวแมงครับ ทาวแมงเต็มกำนะครับผม โอ้โห เชฟบอสทำกับแกล้มนะครับผมพี่น้อง ปึกใส่เลยบัดนี้เชฟบอส ใส่กระทะเลย ว้าว ว้าว เสียง โอ้โห เสียงกระทะครับพี่น้อง นะ ทำฝีมือโดยเชฟบอสครับผม โอ้โห ร้อนก็ร้อนเนี่ยไฟ โอ้โห คนแล้วครับ ปรุงก่อนสิ อันนี้ โอ้โห ปรุงรสนัวแล้วบัดนี้
ผงนัวใส่หนึ่งช้อนดี
นี่นะครับ ผงชูรสใส่ไป เอ้ย
ทำอะไรบัดนี้
ร่นครับ
ร่นครับ
โอ้ กลิ่นหอมครับ
โอ้โห คั่ว โอ้โห พิลึก พิลึก พิลึก
หอมนะครับ
โอ้โห หอมอยู่ หอมจน พิลึก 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 เป็นตาแซ่บ จัดไป อย่าให้เสีย ขณะนี้คั่วไฟอ่อนๆ นะครับผม ไฟแก่ไม่ได้นะครับผม มันจะไหม้ละ จัดไป อย่าให้เสีย แจ๋ว เห็นบ่เชฟบอส
แจ๋ว
เออ ขนาดนี้ผมก็รอเชฟบอสทำกับแกล้มให้นะครับผม โอ้โห ไฟลุกเดือด ร้อนก็ร้อนครับพี่น้อง
ได้แล้วครับ
โอ้ แล้วแล้วครับ โอ้โห ใส่จานสิเชฟบอส
มาบนปัง ชิมนะครับ
ทำเองชิมเอง
แซ่บอยู่ครับ
<laughs> จัดไป
เซียน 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 เป็นไงล่ะ
สุดยอดครับ
เออ แจ๋ว เอา กับแกล้ม กับแกล้ม อ๋อ กับแกล้ม
นี่ไง บอส มึงดูไว้ มึงดูไว้
ไม่ได้ขี้อะ
มึงดูไว้ มึงดูไว้
ไม่ได้ขี้ ไม่ได้กินดิ เอาไว้ บ่ได้ตาลายมันจะได้กินตัวนี้ คุกคุกคุกไว้อะนะ
เกือบนัว เกือบนัว
เกือบนัวเลย เกือบนัวเลย โอ้เนาะ
ว่าอยู่บีบลง
เกือบนัว
กินน้ำกินน้ำครับ น้ำมันฮ้อนนะกินน้ำนี่น้ำ น้ำกินน้ำกิน โอ้ยนะมันตำหุงโอ้ว้าเกือบโดนไหมเฮาเนี่ยโอ้ย เกือบไม่โดนไหมเกือบโดนไหม ดูนะครับตัวนี้มันไม่ได้ใช้ขี่พี่น้อง นี่ครับผม ไม่รู้ว่าใครจะโดนนะครับผมพี่น้อง รอว่าใครห้ามคายใครกินละฮะ
นัว
นึกว่าห้ามคายเลย ฮ้อนครับพี่น้อง นอนตะเวนลายมันกับ บ่คือพี่น้องมันฮ้อนเอา เดี๋ยวมาก้านแม่งกินเล่นๆ ชิวๆ ฝากช่องหน่อยพี่ ฮัลโหล ปิด ช่องหน่อย ปิดช่องหน่อยปิดช่องหน่อยถือพร้อม
ไปเบิ่งก่อน
จัดไปย้ายเสียเบิกก่อน <laughs> ยัน
ปิดไฟเนาะเวลามันสิกิน
เอ้ยอร่อย ขอห้องเลยไปเฮา ไว้กินผู้เดียวแม่ปันเดียวกินแหน่นี่โอ้ย เอากินตัวนี้ด้วยเนี่ย
ยังบ่ใส่ขี้ครับ
<laughs> ได้อีมาได้กี่ว่าตัวน้อยได้ตัวน้อยแล้วเนี่ย โอ้หลาย พี่น้องเอาแซ่บแซ่บ แซ่บเลยมันไม่ไข่
ไปใส่ละตัวบ่ใส่ขี้หั่น
ตัวนั้นละ พอดีนัวเลย
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไก่นาหากินนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ